สวัสดีครับทุกท่านครับเมื่อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านแสงใหญ่ ตำบลหนองแวงอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ นำพาทุกท่านมาตามหาเรือแชมป์ สนามบ้านแสงใหญ่ ซึ่งทำการแข่งขันเรืออยู่สองประเภทครับเรือประเภท โบราณบ่เกินสามสิบฝีพายและเรือประเภทสี่สิบฝีพายครับ ซึ่งเรือทั้งสองลำครับ เป็นเรือเจ้าภาพและทั้งสองลำได้แชมป์ ทั้งสองรุ่นครับเมื่อนี้นำพาทุกท่านมาชม เรือทั้งสองลำครับ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านแสงใหญ่ครับ นี่ครับเป็นเรือแชมป์ บ่เกินสามสิบฝีพายครับเรือลำนี้ ชื่อเรือนางนาคแก้ว เป็นเรือขนาด สามสิบฝีพายครับเป็นเรือโบราณ นี่ครับเบิ่งสภาพเรือ ยังสวยงามยังสมบูรณ์ครับเรือลำนี้ อายุเรือลำนี้ประมาณร้อยกว่าปีครับ แต่ยังสมบูรณ์สภาพยังสมบูรณ์ครับ อยู่นี่มีเรือโบราณอยู่สองลำครับ เรือลำแรกนี่คือเรือนางนาคแก้วซึ่งเป็นแชมป์ นี่ครับและอีกลำหนึ่งคู่กันครับ เป็นเรือลำคู่กัน ลำนี้ครับ นี่คือเรือเท่าพานนะครับ เรือลำนี้ประเภทโบราณคือกันครับขนาดสามสิบฝีพายเช่นเดียวกันนะครับ เรือลำนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับแต่ว่าเรือลำนี้ยังอยู่ในสภาพเดิม บ่ได้ปรับปรุงบ่ได้ทำสาวใหม่แต่อย่างใดครับเบื้องท้องเรือครับ ท้องเรือจะเป็นท้องแบะๆนะครับยังเป็นทรงโบราณอยู่ นี่คือเรือท้าวพาน เป็นเรือโบราณขนาดว่าเกินสามสิบฝีพายเช่นเดียวกันครับ ให้ทุกท่านเบิ่งเทียบเรือ ท้าวพานครับนี่ สภาพเรือเป็นเรือเก่าครับ โบราณนี่หลีครับเรือ และนี่ครับเรือลำนี้เป็นเรือ บ้านแสงใหญ่ครับ นางนาคแก้วเรือลำนี้เพิ่นปรับปรุงนะครับ ใหม่พอสมควรนะครับ นี่ครับและอีกลำหนึ่งครับเป็นเรือขนาดสี่สิบฝีพายครับ เป็นเรือแชมป์สนามนี้เช่นเดียวกันครับนี่ครับ เพิ่น เพิ่นเก็บไว้เพิ่นห่อไว้ครับนี่ครับ เพิ่นห่อไว้อย่างดีครับ นี่ครับ บ้านแสงใหญ่นะครับเป็นเรือติดครับเรือลำนี้เป็นเรือติดโดย ผู้ติดเรือลำนี้คือช่างจิ้มเพชรบุรีนะครับเป็นคนติด นี่ครับ นี่ครับกาเพิ่นปิดไว้ครับอยู่นี่ มีนกพิราบหลายครับ นกพิราบหลาย เพิ่นปิดไว้ ผมก็เลยบ่ได้เปิดให้เบิ่งพระอาจารย์เพิ่นว่าเปิดเบิ่งเบิ่งได้อยู่เด้อเพิ่นว่าแต่ว่าผม อ่าบ่บ่อยากเปิดของเพิ่นเพราะว่านกพิราบมันหลายย่านนกพิราบมัน ขี่ใส่เนาะเลยบ่เปิดให้เบิ่งแต่ให้นั่งแต่ให้ทุกท่านได้เบิ่งครับว่านี่คือเรือแชมป์ สนามบ้านแสงใหญ่ประเภท สี่สิบ ฝีพายครับเป็นเรือติดครับ นี่ครับเรือชื่อเรือก็ธิดานาคแก้ว ตระกูลนาคแก้วกับ เรือแม่ครับเรือแม่นั่นคือนางนาคแก้ว อันนี้ธิดานาคแก้วเป็นรุ่นลูกครับ นี่ครับนำภาพ เรือ ของชุมชนบ้านแสงใหญ่ครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เรือทั้งสองลำนางนาคแก้วกับธิดานาคแก้วเป็นแชมป์ สนามบ้านแสงใหญ่เมื่อ ครั้งการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือเรือแชมป์สนามบ้านแสงใหญ่ครับ